สวัสดีครับผมคนสัญจร Channel ครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับโจฮักนะสารคาม
อืม
วันนี้คนสัญจร
ก็ มีเรื่องจะถาม โจฮักนะสารคามว่ะ ก็เป็นที่ไขข้อนะเดิน
อ๋อ
ปวดหนึบๆคือเดินไม่เต็มที่อ่ะ
คือจ
มันเกิดจากอะไรไม่รู้
ริงๆแล้วนะครับ
อืม
วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดกันนะคนสัญจรเนาะ
ครับผม อืม
ก็คือ อาการปวดตามข้อ
ครับผม
คือเยื่อหุ้มข้ออักเสบ
อ
หรือืที่เรียกว่า
ม
รูมาตอยด์
อ๋อเหรอ
ใช่เยื่อหุ้มข้ออักเสบบางทีนะอักเสบแบบเรื้อรังและก็
ไอ้ยา อืม
เรื้อรังนี่ยังไม่พอนะ
อ่า
เฉียบพลันแล้วก็นานไปอีก
อ
กว่าจะหาย
ื ม
ถามว่ากว่าจะหายไหม
เออ
คือคำว่าหายมันไม่มีท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะเป็นแบบทุเลา
ครับ
แล้วก็ แบบเป็นๆให้หาย
เออมันเมื่อ2 วันก่อนน่ะเมื่อวันก่อนเนาะ2 วันก่อน
อือหือ
มันก็โอเคมันคือเดินได้สะดวก
<laughs>
เออ
แต่เมื่อวานนี้ไปเดิน
แต่เมื่อวานนี่เสือกไปเดินโอ้โหร่วมชั่วโมงหนึ่ง
เสือกไปเดินเหรอ
ร่วมชั่วโมงหนึ่งก็ระยะทางก็ประมาณสัก400 โล400 เมตร
อ่าฮะ
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณ400กว่าเมตรก็รอบสนามกว่าๆเนาะ
ใช่ รอบสนามฟุตบอลล่ะ
รอบสนามฟุตบอลท่านผู้ชม
ทีนี้ ตอนเช้ามามัน
ปวดนึบๆ
ปวดนึบๆแบบที่ว่าติดขัดอ่ะ
หัวข้อที่เราจะพูดวันนี้ก็คือ
อ่า
อาการ เยื่อหุ้มข้ออักเสบ
ครับผม
นะครับและก็เรื้อรังท่านผู้ชม
อืม
วันนี้หรือที่เขาเรียกว่ารูมาตอยด์คนสัญจรนะครับ
อ๋อ รูมาตอยด์หรือว่าเกาต์ก็ได้
ใช่นะครับก็จะมีเขาเรียกว่า เป็นเยื่อหุ้มตามข้อเอานะ
อืม ครับ
เรามาแบบเห็นกันเลยว่าอธิบายก่อนเนาะ
อืม
ว่ารูมาตอยด์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีสาเหตุอย่างไรและอาการเป็นอย่างไร
ใช่ ใช่ เพราะว่า
นะครับเป็นข้อๆเลย
ผมเพิ่งเป็นมาไม่กี่เดือนเนี่ยครับ
และมีโรคเป็นของตนเองนี่ดีไหม
<laughs> น่ะ ได้ยินแต่โจบอกก็เกาเกาปวดเฮ้ยเป็นยังไงวะ
เกาด้วยรูมาตอยด์ด้วย
ผมเพิ่งจะเป็นไม่กี่เดือนเนี่ยรู้เลยครับโอ้ มันลำบากนะไปทำงานทำการอะไรเดินมันก็ไม่สะดวกไง
เอาอย่างนี้คนสัญจรไหนๆเราจะเข้าสู่เรื่องของ
อืม
รูมาตอยด์ปวดตามข้อ
อ่า
มันปวดยังไงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่
แล้วมีสาเหตุยังไงจริงๆแล้วสาเหตุทั่วไปในงานการวิจัยหรือแม้แต่ในอ้างอิงต่างๆนะเขาบอกว่าไม่รู้ที่ไปที่มาที่แน่นอนแต่ก็ได้ผลสรุปโดยที่ว่า
อืม ใช่ เออ
กรรมพันธุ์
อืม
และนะครับอีกข้อหนึ่งก็ไม่ใช่อีกข้อหนึ่งก็คืออีก2ข้ออีกข้อหนึ่งนะ
ครับ
ข้อที่2นี้เขาบอกว่า มาจาก อะไรรู้หรือเปล่าคนสัญจร
การกินของเราก็
การกินมีส่วนแต่เขาบอกว่าเป็น ไวรัสและติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียบางชนิด
อืม
อันนี้ก็คืองานการวิจัยนะท่านผู้ชมและอีกข้อหนึ่งท่านผู้ชมไม่อยากจะพูดถึง
ครับ อะไร
สูบบุหรี่
อ๋อ
อันนี้งานการวิจัยจริงๆนะคนสัญจรเพราะว่าคุณสูบบุหรี่อยู่ผมก็ไม่กล้าบอกเพราะบอกไม่ได้ท่านผู้ชมคนนี้
อ๋องานการวิจัย เออไม่ได้ไม่ได้
เอา
คือ <laughs>
ทีนี้เรามาพูดกันแล้วนะว่าอาการปวดตามข้อเนี่ยสาเหตุนะไม่เป็นที่แน่นอนแต่เขาก็พอสรุปได้นะครับว่าเป็นอย่างไร
อา อืม ครับผม อืม
แล้วปวดตรงไหน
อา
มีอาการอักเสบเรื้อรังและปวดตามข้อมือ
นี่ครับนี่ครับ
ตามข้
ข้อนิ้วนะครับข้อนิ้วอย่างเงี้ย
อมือก่อนนะ
เออ
คนสัญจรข้อมือแล้วก็ข้อนิ้วมือนะครับ
นี่ครับ ข้อเท้านะครับ
ข้อเท้า แล้วก็ตามข้อนิ้วเท้า
อ่า ข้อนิ้วเท้าก็ตรงข้อตรงนิ้วโป้งอย่างนี้ครับ
ตรงไหนเป็นข้อ
ครับผม
เ
ทุกอย่างที่เป็นข้อ <chuckles>
อาทีนี้คนสัญจร
เออ
มันมีอยู่อย่างหนึ่งว่ามันไม่ได้เป็นแบบตามข้อมือข้อเท้าที่เราพูดกันเมื่อกี้
อืม ครับผม
เขาบอกว่าทั่วอาณาบริเวณเลย
อืม
ก็คือไม่ว่าจะตรงไหนที่เป็นข้อไม่ว่าจะเป็นไหล่ ไม่ว่าจะเป็นข้อศอกต้นคอ
อืม เออหรือว่าผมจะเป็นนะต้นคอผมก็ปวดลงเลย
สันหลัง นี่แหละ ห่างบุหรี่หน่อยได้ไหม
อืม
ผมมาห้ามต่อหน้าท่านผู้ชมนะครับ
อืม
เอาทีนี้ท่านผู้ชมทราบไหมว่า รูมาตอยเนี่ยมีอาการปวดตามข้อที่เราบอกกันแล้วว่าปวดตามข้อมือข้อเท้าข้อนิ้วมือนิ้วเท้า
อืม อืมอืม
และตามส่วนต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่ไม่ว่าจะเป็นข้อศอก
อา
ตรงไหนที่เป็นข้อตามอวัยวะต่างๆสามารถปวดได้หมดท่านผู้ชม
อืม อือฮึ
และที่สำคัญนะ
อืม
วันนี้มีงานการวิจัยมาบอกแล้วมาว่า
ว่า
ผู้หญิง
อา
เป็นมากกว่าผู้ชาย8 ต่อ 1
อัยยะ
อันนี้ผมเตรียมข้อมูลมาโดยเฉพาะนะและที่สำคัญนะท่านผู้ชมก็คือว่าเป็นอยู่ในช่วงวัยรุ่นถึง
อือ
ผู้สูงวัย
อัยยะ
คนสัญจรผู้สูงวัย
ขนาดนั้นเชียวหรือ
ใช่
เอ
วัยรุ่นถึง
อ
ผู้สูงวัยแล้วทีนี้เราก็จะมาพูดกันว่า
อา
คนสัญจรพูดเป็นตัวอย่างเลยดีกว่าเพราะว่าคุณปวดอยู่แล้วเอาคุณปวดตรงไหน
ตรงที่ข้อเท้าครับ
ที่เราพูดมาเมื่อกี้ถูกใช่ไหม
ใช่ข้อเท้าแล้วก็
บริเวณข้อนิ้วเท้าปวดไหม
ใช่ตรง
คือข้อเท้ามันจะอยู่ตรงที่รอยบั
ข้อ ข้อนิ้วเนี่ยไม่ปวด
กตรงตัว L ใช่ไหม
ตรง ใช่ตรงข้อเท้าตรงข้อใหญ่
ตัว L และไอ้ตรงนี้สมมติว่าเป็นเท้านะท่านผู้ชมก็คือว่าตรงข้อนี้ปวดไหม
อืม ตรงข้อนิ้วโป้งปวด
ตรงข้อนิ้วโป้งอ๋อ
ตรงประมาณเนี้ย
ตรงประมาณนี้เอาละโจเคยผ่านมาตรงนั้นอยู่แล้วเพราะว่าครอบครัวของโจนี้มาจากพันธุกรรมท่านผู้ชม
อืม อ๋อเป็นพันธุกรรม
พันธุกรรม
คือมาจากสายเลือด
นะครับ อันนี้ก็คือพ่อแม่เป็นนะครับพ่อไม่ได้เป็นนะ
อืม อืม
แม่เป็นแต่ว่าทิ้งให้พวกเราหมดเลย
อืม
นะครับทุกคนเป็นหมดเพราะพี่น้อง
อืม
7-8 คนเป็นหมด
ถ้าอย่างคุณโจเนี่ยเป็นด้วยสายเลือด
พันธุกรรมใช่ DNA
ด้วยสายเลือดแต่สำหรับผมนี่ เท่าที่ผมสังเกตตัวเองแล้วก็ทดสอบตัวเอง เป็นที่ปาก
นี่แหละท่านผู้ชม
กิน
คือส่วนของปากเนี่ยมันมีส่วนที่สำคัญมากเลยก็คือพฤติกรรมการกินคนสัญจรช่วงโควิดคุณกินอะไร
ปัจจัยเสี่ยงนะครับ อ่า ยะ ฮะ ตอนนั้นรู้สึกว่าผมกินแบบ
ว่าไงหลานมีอะไร
ว่าจะให้พี่จุ๋ยไปส่งเอาข้าวสารไปด้วย
เดี๋ยวไปส่งท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจัดรายการสักนิดนึงก่อนนะเอา
โอเค ได้ แป๊บ พอดี
ทีนี้
มี
ว่า
แขก
แขกไม่ได้รับเชิญแต่มา
<laughs> เดี๋ยวโอเค
โอเค
ก็กินไอ้ ปากเป็ดอะกับคอเป็ดปีกเป็ดที่เขาทำเป็น พะโล้อะ
ช่วงไหนช่วงโควิดหรือเปล่า
ก่อนประมาณนั้นนะ
ช่วงโควิด
แล้วผมทานบ่อยมาก
แล้วของหมักดองอย่างเช่นปลาร้าคุณกินไหม
โอ้ปลาร้าก็ประจำอยู่แล้วไง
ทุกวันท่านผู้ชมเอาละคนสัญจรเรามาบอกกันแล้วว่าผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายแต่ผู้ชายไม่ใช่ว่าไม่จะไม่เป็นเราเป็นอยู่แล้วโดยสายเลือด
อืม อืม อ๋อ อืม ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชม
อืม
วันนี้เราก็จะมีสมุนไพรดีๆและก็แฟนคลับคนที่โทรมาหาเรา
เอาอย่างนี้
และก็นี่คือตัวจริงที่เขาเป็นอยู่โจก็เป็นนะครับโจก็เป็น
อันนี้ผมเป็นอยู่แล้วฟังอีกคนหนึ่งที่เขาแบบที่ผู้หญิงที่โทรหาโจที่บอกว่า
อยู่จังหวัดอุบลนะครับอยู่จังหวัดอุบล
เดินไม่ได้แล้วเขาทานยาแล้วเป็นยังไง
ฮะ โชว์ยาหน่อยโชว์สมุนไพรหน่อย
นี่ครับ ครับผม
สมุนไพรห่อนี้ อันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์มาจาก
ของช่องนี่ไม่ได้อะไรจากเจ้าของยาเนี่ยนะครับ
แต่เรามา
<laughs> เพียงแต่ว่าเอามาแนะนำกัน
และมากินและได้เรื่อง
อืมแต่เรื่อง
ได้เรื่องยังไงครับ
โอ้โหมันไล่ซะเดินไม่ได้สิ
มันขับมันไล่ท่านผู้ชมเอาภาษาบ้านเราง่ายๆเนาะเอาเดี๋ยวอันนี้เราถือไว้ก่อนนะแต่เราจะมาพูดกันก่อนว่าประสบการณ์ของแฟนคลับ
อืม ครับ เออของ เออเป็นไงบ้าง
เขาซื้อไปแต่อยู่ในเนี้ยเขาบอกว่ากิน18วันใช่ไหมคนสัญจรแต่พี่เขาเนี่ยกินแค่
อืม 10 วันนั้น
10 วัน
แล้วก็ทิ้ง
คนสัญจรได้ยินด้วยที่โทรศัพท์เมื่อคืนนี้
คือ ถ้าทานแบบนั้นก็ได้ถ้ามีตังค์เยอะ
<laughs> เอาละ
<laughs> เออ
เรามาพูดกันก่อนว่าแฟนคลับเขาเป็นอย่างไรคนสัญจร
ก่ อนกินเขาเป็นไง
ไปแล้ว ก่อนกินนี่คือเขานอนติดเตียงแต่การเคลื่อนไหวได้น้อยมาก อัน
อ๋อ
นี้ก่อนกินนะ
อันนี้เขาพูดเองนะครับนี่ในโทรศัพท์ก็เปิดสปีกโฟนเราก็ได้ยินกัน
เขาพูดเองนะครับ เดี๋ยว หลังจากสักประมาณเขากินอีกสักห่อสองห่อหลังจากที่เราคุยกันนะ
อ่า อ่า
ห่อสองห่อเนี่ยโจก็จะไปอุบลไปกับคนสัญจรในท่านผู้ชมอำเภอน้ำขุ่น
อืม ครับ อืม
ไปพบกับแฟนคลับคนนี้แล้วยังไงรู้ป่ะเพราะว่าเรามีแผนไปอยู่แล้วแต่ว่าโควิดมันจะเอื้อเราไหมเนี่ย
เอา เขากินหมด3ห่อแล้วอาการของเขาปัจจุบันเนี่ย
เอาอย่างนี้ห่อแรก
ห่อแรก
พอกินห่อแรกเข้าไปท่านผู้ชมมันก็จะมีอาการปวดตามข้อ
อ๋อ
ปวดตามข้อนิ้วมือปวดตามข้อมือแล้วก็ข้อของนิ้วมือ
อืม อืมอืม
นะครับ ปวดหนัก
อ่า
มันปวดหนักมากเลยแล้วก็การเคลื่อนไหวเขาก็ คือถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็ท้อนะเราไม่อยากกินอะถ้าคำว่าปวดอะ
<chuckles> ใช่ คือมันยิ่งกินยิ่งปวดอะเออ
เนาะ พอหม้อแรกหมดไปมันก็จะมีอาการปวดมีอาการขับไล่กัน
อา
พอหม้อที่สองเอามากินอีก
ครับ
สั่งมากินอีก พี่เขาก็กินประมาณ10 วัน 11 วันนี่แหละเหมือนเดิม
อาๆฮะ
คือคล้ายๆว่าเขาได้บอกว่าเอ้คุณโจ สมุนไพรน่าจะจืด
อืม
ก็เลยบอกว่าโอ้ยพี่ครับจริงๆแล้ว สมุนไพรมันไม่จืดนะครับแต่รสชาติมันเป็นอย่างนั้นเอง
อ๋อ
นะครับ
รสชาติไม่มีหวานมีอะไรมากมาย
เขากินไม่ครบโดสไงถ้าพูดถึงกันนะเขากินไม่ครบวัน
ครับ ใช่ไม่ครบวันคนมันควรจะอยู่ที่15วันอืม
แล้วทีนี้ยังไงท่านผู้ชมพอหม้อที่สองมันก็ขับไล่ปวดนู่นปวดนี่เหมือนกันนะ
ครับ อืม
เริ่มเคลื่อนไหวได้มากกว่าห่อแรก
เหรอ
ใช่นอนติดเตียงแล้วแต่ว่าก็ไม่เชิงติดมากมายแต่ก็มีการเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เวลาการทรงตัวเวลาเดินเนี่ยก็ต้องใช้ไม้หรืออะไรแบบ
ครับ อืม
คำๆไป
อ๋อครับผม
มันไม่ไหวมันเหมือนเด็กหัดเดินใหม่อ่ะ
ใช่ๆๆ
เอาทีนี้ท่านผู้ชมห่อที่สามเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ห่อที่สามนี่ เส้นเอ็นของพี่เขาเนี่ยเหมือน
ขยับตัวใช่ไหม
มันขยับตัวเหมือนดิ้นน่ะ
อืม
เราไม่รู้จะใช้ภาษาอย่างไงนะ
ก็น่าจะลักษณะเหมือนว่าตอนแรกมันอยู่นิ่ง
เส้นเอ็น
เส้นเอ็นแล้ว พอ มันขยับตัวฟื้นตัวว่าง่ายๆเหอะกล้ามเนื้อฟื้นตัว
ใช่ อย่าลืมนะว่าข้อแต่ละส่วนเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเส้นเอ็นเชื่อมโยง
ใช่ๆๆ
แต่ว่าเยื่อหุ้มเนี่ยมันอักเสบ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลในการเส้นที่เลือดเราจะเดินคนสัญจรเพราะฉะนั้นสมุนไพรที่อยู่ในนี้ก็เป็นสมุนไพรที่บำรุงเลือดบำรุงกำลัง
อืม ครับ ครับ
ทีนี้พี่เขาก็ไม่มีกำลังพอสี่กินอีก
อืม
คนสัญจร กินอย่างละ10 วันเราบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่เขาจะกินครบเร็วจังเลย
<chuckles> อืม
ก็เลยถามกัน ทีนี้ก็เลยบอกว่าห่อที่สี่เนี่ย เขาเคลื่อนไหวได้มากกว่า ก่อนกินห่อหนึ่งห่อสองห่อสาม
อ๋อหมายถึงว่าห่อที่4พอกินไปปุ๊บเขาเคลื่อนไหวได้มากกว่า ที่เริ่มกินห่อที่1ที่2ที่3
แต่ว่าความปวดไม่ลดเลย
อามันก็ยังไล่อยู่
นะครับ อากาศหนาวๆนี่เขาปวด
อืม
แต่การกินเราก็ถามว่าพี่กินยังไงบ้างเขาบอกว่าก็กินปูกินปลาแต่ว่าอาหารของหมักดองหรืออะไรที่ห้ามๆอ่ะพี่เขาไม่กินเลย
อืม
แต่มันจะเป็น ผลดีนะคนสัญจรถ้าเขากินปลานะครับกินปลาที่มีเกล็ดนะ
อาๆ อืมๆ
แต่ปลาที่ไม่มีเกล็ดห้ามกินนะท่านผู้ชมอันนี้เราพูดกันเต็มๆเลยเพราะ
อาแล้ว ปลามีก้างกินได้เปล่า <chuckles>
หน้าตีท่านผู้ชมเอาละ พอห่อสี่เขาเคลื่อนไหวได้มากกว่าเดิมแต่เขาปวดที่ไหนหรือเปล่า
อืม
นิ้วข้อนิ้วมือข้อมือ
อืมครับ
ตามข้อเขาปวดหมดเลย
อ๋อเนี่ย
แล้วตามช่วง สันหลังต้นคอพวกนี้
ต้นคอ อืม
แล้วหัวไหล่อะไรพี่เขาปวดหมดเลย
อาครับ
ไอ้ที่เส้นมันเต้นเหมือนกระดึบกระดึบอ่ะ
อืม
มันส่งผลยามันเริ่มเต็มที่แล้วนะครับ
ใช่ ยามันเริ่มไล่แล้ว
สมุนไพรเริ่มทำงานเต็มที่แล้ว
ยามันเริ่มไปกระตุ้นกับ หลายๆส่วนแล้ว
ก็เลยนะครับอีกวันสองวันนี้เขาคงจะได้รับสมุนไพร
อืม
นะครับว่าเป็นอย่างไรเรา ก็มาลุ้นช่วยพี่เขาบอกว่าให้กินต่อไป
อืม
เขาบอกว่ามันพัฒนาจากที่นอนติดเตียงแล้วเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้แต่ในนี้เขาเคลื่อนไหวได้929หรือ39ถือว่าโอเค
อืม ก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าทานไป
ดีใจด้วย
สี่ห่อซึ่งทานไม่เต็มสูตรเท่าไหร่
สมุนไพรตัวแรกเอาคนสัญจรยกเลย
โอ้โห
อะไร
ตัวแรกเลยเนี่ยโอ้ไม่เยอะนั่นเนี่ย
อันนี้อะไรครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะปลาไหลเผือกครับ
ปลาไหลเผือกนะท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรผ่านงานการวิจัยและเป็นสมุนไพรในการ
ครับผม นี่ไง ผมกำลังหาในถุงนี้เลย
มีไหม นี่ไงชิ้นเล็กๆมันจะอยู่ชิ้นนี่ไงนี่ไงเสริมๆอยู่ในเนี้ย
อ๋อ อืมอืมมันก็มีเสริมอยู่ในนี้อยู่ครับ
นะครับอยู่ในนี้นะครับ
มีทั้งฝางแดงอ้อยสามสวนโอ้มีเยอะครับ
อยู่ในนี้ ครับ เอาละเราก็จะมาพูดประมาณสัก 3-4 ตัวอย่างเนาะ
ครอบจักรวาลมะกองข้าวก็มี
คนสัญจรทำไมเขาถึงใช้
นะครับ อืม
ว่านปลาไหลเผือก
เพราะว่าตัวนี้มันแก้ปวด แก้ปวดเมื่อยบำรุงกำลังบำรุงเลือด
ครับ
อืม
เราว่าจะพูดถึงข้อนี้อยู่ว่าคนที่มีอาการอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันก็จะส่งผลถึงกินข้าวไม่ค่อยได้แล้วก็ปวดเมื่อย
ครับ อืม ใช่
เบื่ออาหาร
ครับผม
นะครับคนที่เป็นรูมาตอยเนี่ยเพราะว่าครอบครัวโจเป็นรูมาตอยอยู่แล้วนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับแค่ในการแก้ปวดใช่ไหม
อืม โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
คนสัญจร
ฆ่าไวรัสอะไรต่างๆก็ได้ด้วย
เอาละ
เออ
นะครับใช้ในการบำรุงกำลังนะครับ
อืม
พ่อคนรู้ที่เป็นรูมาตอยเนี่ยไม่มีกำลังอยู่แล้ว
ได้กำลังจะน้อยลง
คนสัญจรนี่เขาก็จะสับเป็นแว่นๆเนาะเป็นสับเป็นแว่นๆโจเขาจะให้ดูเป็นแว่นอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับ
อ่า ประมาณนี้ก็จะอยู่ในนี้แหละครับใน
ครับผม
นี้มีหมด
ทีนี้ตัวนี้ผ่านไปท่านผู้ชม
อืม
เรา ตัวที่สองก็คือเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังและก็บำรุงเลือด
อืมนี่เลยครับ
เป็นสมุนไพรยาขมก็คือ หัว
อย่างนี้ เราก็ข้าวเย็นใต้
ข้าวเย็นใต้ หัวข้าวเย็นใต้ท่านผู้ชม
โอ้ ตัวนี้แรงตัวนี้แรง
หัวข้าวเย็นใต้นี้เป็นสมุนไพรที่นะครับบำรุงเลือด
สุดยอดเลย มันตัว มะเร็งด้วยในตัวเนี้ย
ใช่แล้วทำให้มีกำลัง
เออ ใช่ใช่ใช่
สองตัวแล้วนะสองชนิดแล้วนะ
สองตัวอย่างนี้อย่างนี้อ้อยสามสวนอย่างเงี้ย
อย่างอ้อยสามสวนเนี่ยก็เป็นสมุนไพร
อ่า บำรุงเลือด
บำรุงเลือดแล้วก็บำรุงกำลังด้วยนะครับ
เลือดโดยเฉพาะ ใช่ครับผม ซึ่งเขาก็มีรสหวาน
ฮะ
อ่ามีกลูโคสในตัวสุดยอดครับ
ครับผม เอาสมุนไพรตัวที่สี่นี่ก็คือฝาง
ฝางแดง
แดงฝางเลือดเนี่ยท่านผู้ชมแล้วทีนี้
ก็ สุดยอดเหมือนกัน
ฮะฝางเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับในการบำบัดแก้อาการคนที่เลือดลมไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่ครับผมสุดยอด
นะครับ เอาสมุนไพรชนิดต่อไปเอาสักตัวอย่างหนึ่งนะ
เอาสักตัวอย่างหนึ่งอย่าง
รู้หรือเปล่าว่าโจเป็นรูมาตอยเนี่ย โจเคยกินห่อยาที่เป็นมัดมัดมากกว่านี้นะเป็นมัดมัดเลย
อืม อ่า
กำแพง7 ชั้น
โอ้ ตรงไหนตรงไหนเอ่ย
กำแพง7ชั้นเนี่ยเป็นสมุนไพรที่แก้อาการเกี่ยวกับอาการปวดข้อ
เออแต่ผมมองไม่เจอ
แต่ตัวยามัน70กว่าชนิดไงคนสัญจรที่อยู่ในถุงเนี้ย
มันเยอะ มันอาจจะอยู่ข้างในนะครับโอ้สุดยอดครับ
ครับผม แล้วทีนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สุชาตินะครับก็คือพูดให้ฟังเลย
อืม ซึ่ง
กำแพง7ชั้นเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
เป็นสมุนไพรแก้อาการปวดข้อแก้อาการปวดเมื่อยปวดตามข้อเพราะฉะนั้นคนที่เป็น
อืม ครับ
โรครูมาตอยด์
รูมาตอยด์หรือว่าเกาต์
ปวดตามข้อ เกาต์เนี่ย
นี่ครับ สุดยอด
จะขาดสมุนไพรตัวนี้ไม่ได้
คือ
กำแพง7ชั้น
ที่กล่าวมาเนี่ยขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ลำบากเหมือนกัน
เราแค่ 4-5 ตัวนี้โอเคแล้วนะ
คือ ที่เรามาพูดกันเนี่ยเป็นทางเลือกนะครับ สมุนไพรทางเลือก
แต่จริงๆเราพูดไม่หมดท่านผู้ชมมันเยอะมาก
คือพูดไม่หมดนะครับแต่ว่าคนที่ทานแล้วก็ดีขึ้น
นะครับ
มีเยอะมาก
ครับ
ก็ดีกว่าที่เราจะไปแบบ โรงพยาบาลเนาะก็จ่ายค่ายามันก็เยอะมันก็ถือว่าแพง
โรงพยาบาล เขาบอกนะ คนสัญจรเห็นเราไปโรงพยาบาลไหมตั้งแต่มาทำงานร่วมกันจัดรายการร่วมกันน่ะ
ไม่
ผมไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยท่านผู้ชม
โอ้โหใช้ได้ครับ
5 ปีมาเนี่ยผมไม่เคยไปโรงพยาบาลที่เรื่องปวดเกาต์ปวด
เออ อืม
รูมาตอยด์เนี่ยโจไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยนะครับ
นี่ครับ
แล้วกินแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะเนี่ย
อืม
ตรงอันนี้นิ้วเท้าเราเนาะ
อ่า
คนสัญจรเห็นไหมตรงนี้ของเราบวมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยท่านผู้ชมบวมแบบแดงแบบใหญ่มาก
คือ
แล้วมีแบบเป็นอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
บวมแดง
อืม
ปวดยังไม่พอ คนสัญจรเคยคำไหมว่ามันอุ่นๆมัน
อืม
คือเนื้อตัวเรามันอุ่นๆท่านผู้ชมตรงนั้นเนี่ย
ครับ
อุ่นๆหมายถึงร้อนนะ
คือผมมาอยู่ตอนก่อนที่มาหาโจนะผมอยู่ในเมือง ต้องซื้อยา โอ้ทีละ3 แผงอ่ะกินอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย
ไตคุณจะมีปัญหานะขอบอก
พอหมดยาปุ๊บมันมาอีกอ่ะ
อ่าฮะ
เออ ทีนี้มาอยู่นี่อ่ะกูไม่กินยาละจะกิน หม้อต้มเนี่ย
อ่าฮะ
ปวดก็ช่างมันทนเอา โอ้3-4 วันอาทิตย์หนึ่งมันก็ดีขึ้นไง มันก็โอเคพอ นั่นได้ทุเลาได้
พรุ่งนี้ถ้าไม่ดีขึ้นเราจะทำยังไงเพราะว่าสมุนไพรที่เราต้มนี่ได้กี่วันแล้วเนี่ยคนสัญจร
ก็ ไม่กี่วันเองนะนั่นไม่
เหรอ
ประมาณเพราะว่า
ถ้าไม่งั้นจะพาไปใหม่
อืม <laughs> โอเคครับ
<laughs> คนสัญจร คือ ไปขออาจารย์สุชาติมากินเพราะเมื่อวานนี้เราไม่ได้ขอเขาเลยไง
อ่า
เราไม่ได้เอามากินเลยเอาโทษทีนะท่านผู้ชมเพราะว่า
โอเค นี่ครับ เป็นอะไรที่มาแนะนำกัน
อ่าฮะ
อย่าพูดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับคือเรามาแนะนำประสบการณ์ที่เราทานอยู่แล้วก็หลายๆคนเนาะที่ทาน
ครับ
สรุปเลยกัน
ในการจัดรายการของเรานะท่านผู้ชมก็มีการพูดขึ้นพูดลงก็เป็นเรื่องปกติพูดแทรกกันบ้างนะครับ
ครับ กระเจ้า เรื่องปกติครับ
ก็อย่าถือสานะท่านผู้ชมเพราะว่านะครับการที่
อืม
ไม่แทรกเลย
มันก็
มันไม่มีรสชาตินะครับ
<laughs>
เราก็เลยคิดว่านะครับ การที่เราพูด
อืม
สลับกันไปนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นบางทีก็อยู่ในเพราะว่าเราเป็นรายการสดนะ
ครับผม ใช่ใช่
รายการสดไม่ได้มี stand-in อะไรเลย
คือไม่น่ามีปัญหาเนาะครับเนาะ
นะครับ ไม่ได้มีปัญหา
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่าเราพร่ำมาก
โอเค
มันมีนะหาว่าเราพร่ำมาก เอาล่ะท่านผู้ชมสรุปเลย
ครับผม อืม
รูมาตอยเป็นโรคเกี่ยวกับเยื่อหุ้มอักเสบบริเวณที่เป็นข้อ
ครับผม
นะครับ หรือที่เขาเรียกว่ารูมาตอยนี่แหละนะครับ
อืม
มันจะอักเสบแล้วก็เรื้อรังไปเรื่อยๆ
อืม
สมุนไพรที่เราใช้ก็คือเป็นสมุนไพรที่4-5 ชนิดจะขาดไม่ได้ก็คือปลาไหลเผือก
อืม
แล้วก็
กำแพงเจ็ดชั้น
กำแพงเจ็ดชั้น
อืมยาหัวข้ออะไรนะไอ
หัวข้าวเย็นใต้
หัวก็เย็นใต้
ฝาง
ซึ่ง อ้อยสามสวนซึ่งมีหลายตัว
เฮ้ย อ้อยสามส่วนและอีกอย่างหนึ่งก็คือใบเตยเพราะว่าใบเตยเนี่ยต้องเข้า
มีเยอะครับ
ในตำรับยาอยู่แล้วในตำรับสมุนไพรอยู่แล้วเป็นยาเย็น
ซึ่งส่วนใหญ่ก็หนักเรื่องบำรุงเลือดนะ
เป็นยาเย็นแล้วก็บำรุงเลือด
อืม ครับผม
แล้วก็แก้อาการปวดข้อที่ได้ดีที่สุดคือขาดไม่ได้กำแพงเจ็ดชั้นชะงัดนักแหล่รูมาตอยปวด
สุดยอดครับผ
อาการปวดตามข้อมือข้อเท้า
ม อืม
ปวดทั่วร่างกายสิบอกให้ สวัสดีครับ
แจ๋มแจ๋ม